สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาทำแผนการก็คือวันนี้วันเกิด ก็คือเมื่อวานนี้วันเกิดเจนนี่นะคะ ก็คือเราก็จะมาเซอร์ไพรส์เจนนี่กันในวันนี้นะคะ ตอนนี้คือเราอยู่ที่ขอสนามแบดบางเชือกหนังนะคะ ก็คือเรากำลังรอเพื่อนเราเราอยู่ นี่เพื่อนเรามาแล้ว นี่ น่าจะแท็กซี่สีนี้นะ น่าจะคันนี้แหละนี่แหละเพื่อนของเรา เดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนนี้คือเค้กนะคะ โอ้ยน่ารัก
แป๊บนึง
นี่คือ
เอาออกมา
เค้กของเรานะคะ
ถือดีๆนะแป๊บนึงแป๊บนึงช่วยจับให้
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ไออยู่ข้างในอะดิ
ไอเดทำดี Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
มาสิสัตว์
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ก็คือไม่มีเค้กอะเพื่อนเป่าทิ้ง
ไม่มี
เฮ้ยไม่ใช่ไม่มีเค้กไม่มีเทียน
เป่า เป่าเทียนทิพย์ เทียนทิพย์เทียนทิพย์
อุ้ยเจ็บหลังอ่ะอุ้ยอุ้ย เจนนี่มึงรู้ไหมว่า พาจะมา
นี่เราก็นั่งกินนี่นะคะ
อยาก แอบเจ้าได้เลย
นี่นะคะ
ขอร้องนะ หรือเปล่าไอไอไอฟ้ามันโทรมาหากูบอกว่า
บอกถึงรสชาติหน่อยค่ะ
เพื่อนซื้อให้น่ารักมากเลยค่ะอร่อยมากๆเลยค่ะแบบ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  ไม่กูด่าตัวเองมึงตอแหลจังเลยเหี้ย ก็แฟนได้ไหมวะ อุ้ยได้อย่าถ่ายมึง
อ๋อแม่แม่
ไหนได้ยังเพื่อนเพื่อนยังแป๊บนึง
แดกเลย ตีโด่งกันจังวะ ศึกระหว่างพี่น้องครับผม เออ จะตีต่อไป ตีหน้าตีเบาๆตบ ซ้ายขวา โอ้ยแบกเมลพวกมึง
เอ้าโทรศัพท์เพื่อนอ่ะเพื่อน
นี่คือเจ้าของวันเกิดค่ะ เดี๋ยวจะไปกินหมูกระทะกันอีกนะคะ
เปิดสุดแล้วเพื่อน กินหมูกระทะที่ไหนอ่ะ ติดมัน
ติดมัน ที่ไหนวะโอ้ตรงนั้น
ติดมัน โอเคไปติดมันเลยเหรอไม่รู้ พากลับได้หมดอะ พากลับกลับลำบากไหมอ่ะ
ชีนะ โอ
เนติดมั้นแล้วมึงกลับมาปะ
ย ตอนนี้นะคะก็เราจะไปกินติดมันกันนะคะ นี่นะพี่ซีเป็นเดี๋ยวค่ะนี่ค่ะ นี่ แล้วก็อีกสามคนข้างหลังก็อยู่อีกรถคันหนึ่งอีกคันหนึ่งนะคะ บ๊ายบายไปเลย ฟ้าปิด เอาปิดดีๆ อุ้ย ตอนนี้นะคะเพื่อนของเรานะคะ ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วค่ะ เดินทางตุ้ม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 
นักเลง
ตุ้มเดินทางมาค่ะเดินเดินทางถึงแล้วนะคะ เดินทางถึงแล้วนะคะ อีกคนค่ะอีกคนค่ะอีกคนค่ะ เดินทางถึงแล้วนะคะ เดินทางถึงแล้วนะคะ
No no photo no photo
เดินทางถึงแล้วนะคะ อีกคนมาจ่ายตังค่ะ
ทางสีน้ำไอ้เหี้ย
หืม
เนยมันอยู่ตรงไหน
อะไรนะ
เนยอยู่ตรงไหน
อยู่ในตู้เย็น <laughs> นี่มีคนทำให้ด้วย ฝั่งนี้กินหมูนะคะ ฝั่งนู้นก็ไม่กิน ฝั่งนู้นกินเนื้อนะคะ และนี่ก็คือเพื่อนของเราเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กดชี้เราให้หน่อยดิ เดเร็ว
ฮะ
เบาๆ
ฮะ มึงเดี๋ยวกูมานะ ได้เลยค่ะเพื่อน
ไปไหนอะ
เติมตังค์ อันนี้นะคะตอนนี้นะคะก็ค่ะจะเติมตังค์ ให้ให้เจนนี่เติมตังค์ให้แล้วก็เติมให้เจนนี่ อุ้ยโดนหน้ากู มึงเข้าแว่นกู
ไปซื้อแว่นที่เซเว่นปะแว่นเนี่ยแบบที่ใหญ่ๆ
อันไอ้ฟ้ามึงอย่ามึงอย่าเอาถังกู
โอ้ย
หาทำจริงๆเลยมึงอะ
อารมณ์เหมือนแบบเด็กพี่น้องแต่แล้วเออมันคือแบบ
เจนนี่ จีน่า จีน่าบ๊ายบาย จีน่าบ๊าย จีนี่บ๊ายบาย